สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นาถก็มา รับประทานอาหารนะคะ มื้อเที่ยงที่ร้านห้อยขาสาขา2นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ร้านนะคะที่ติด กับริมน้ำเจ้าพระยาเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดนะคะ ตอนนี้น้ำนะคะก็อยู่ในระดับประมาณนี้นะคะ น้ำก็เยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะของ ร้านนะคะ ร้านห้อยขาสาขา2นะคะ ตอนแรกก็ไปสาขา1นะคะ แต่ว่าร้านเต็มนะคะ ก็เลยมาที่สาขา2ก็ทางร้านก็มีบริการให้ล่องเรือด้วยนะคะ เป็นเรือส่วนตัวเนาะ เราก็สามารถสั่งอาหารนะคะ แล้วก็ขึ้นไปรับประทานบนเรือนะคะได้ เริ่มต้นอยู่ที่ 3,999 บาทเนาะ